สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Rayong City Center นะครับผม ใจกลางเมืองระยองเลยนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลจากแยก พี เอ็ม วาย นะครับผม แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ ตัวเมืองได้อย่างเต็มตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย ซึ่งซึ่งพูดตรงๆว่าที่เที่ยวในระยองเยอะมากๆนะครับ เอาเฉพาะตัวเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหลมเจริญ นะครับ หรือว่าจะเป็น วัดลุ่มนะครับมหาชัยชุมพล วัดป่าประดู่นะครับ ที่มีพระนอนตะแคงซ้าย หรือว่า เทศบันเทิงพลาซ่า ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์เก่า โรงหนังเก่านะครับ แล้วก็ระยองรามาซึ่งไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็นคอนโดเรียบร้อย นะครับ รวมไปถึงหาดแสงจันทร์ ด้วยนะครับ ซึ่งไปเข้าไปทาง มันซึ่งอยู่ตรง พี เอ็ม วาย นั่นแหละนะครับแบบมุ่งหน้าไปทางทะเลก็จะเป็นหาดแสงจันทร์ นะครับ รวมไปถึง เซ็นทรัลเราแนะนำไหมเนี่ย ห้างแหลมทอง โอ้โห ก็เป็นห้างที่เก่าแก่ นะครับ คู่คนระยองมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี นะครับ แล้วก็ มีตลาดน้ำเกาะกลอยด้วย นะครับเกาะกลอยก็ทางไปบ้านค่ายใช่ไหม นะครับถนนจันทอุดม นะครับ แล้วก็ เมืองเก่ายมจินดา นะครับ ก็ชื่อตระกูลยมจินดาก็ไม่ต้องพูดถึงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีสวนสีเมืองด้วยเออลืมบอกว่ามีสวนสีเมืองด้วยวันนี้ก็คือ น่าสนใจนะครับ แล้วก็วัด โขดทิมทาราม นะครับ และนี่ผมก็ซูมไปเรื่อยๆครับ ให้ดูเมืองระยองโหถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ นี่ครับ เห็นสีฟ้าๆไหม นั่นคือทะเลนะครับ อ่าวไทยนั่นแหละ ง่ายๆ ซูมขึ้นซูมลง นะครับ แสงอาจจะเข้ามาบ้างขออภัย พยายามให้ดูในหลายๆมุม นะครับ โอเคเอาไว้ต้นเรื่องครับจะได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนถ้าไม่ได้ไปไหนยังไงขออภัยด้วยนะแต่ถ้าเมื่อเกิดได้ไปก็จะว่ากันทีนึงโอเคตรงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งครับกับระยองเพลย์